สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ น้องก็มีพระเครื่องหลากหลายเลยนะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้ขอเริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ นี่เริ่มกันที่พระสมเด็จเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ มีไม่กี่องค์นะพระสมเด็จ รายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 2521 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิม ฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2518 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตปี 2469 นะคะ เป็นเหรียญเสมาที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เรียมมา 3 ห่วงแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ปี 2519 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ รายการที่ 7 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะคะ ปี 2519 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ มีฝังตะกรุดหนึ่งดอก ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะเป็นยันดวงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 องค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบพิมพ์เล็กหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนนี่ด้านหลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้จะมีคราบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังจะมีรอย2ขีดแบบนี้นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ พระคุณแผนพายคู่นะคะ องค์นี้นี่ดูเนื้อมวลสารนะคะ ก็จะมีหน้ามีตาองค์หนึ่งนะคะ องค์นี้หน้าหายนะคะ แต่ก็สวยอยู่นะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระเหมือนพระปิดตานะคะ องค์นี้เหมือนพระปิดตา ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ พี่องค์นี้นะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ ไม่ทราบชื่อนะคะ นี่เป็นเหมือนพระกุเก่านะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย เป็นรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปี 2518 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตาราม ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เนื้อมวลสารนะคะ ขึ้นสวยๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ จะเป็นรอยขีดๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้พิมพ์หน้ายิ้มสวยเลยนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ ปี 2469 นะคะ น่าจะเป็นพวกเนื้อกะไหล่นะคะ นี่ตัวหนังสือตัวยันรอยเส้นขนแมวอะไรแบบนี้นะคะ คมชัดสวยนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปที่ระลึก 2478 นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทปี 2521 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระ ผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณด้านหลังองค์นี้นะคะ จะมีเหมือนรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะคะ จะมีเหมือนรอยนิ้วมือกดด้านหลังองค์พระนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิม เป็นเหรียญทรงห้าเหลี่ยมนะคะ นี่ใส่กรอบสวยๆนะคะ เนื้อผิวพระอาจจะมีความเก่านะคะ มีความเก่าหน้าสึกไปบ้างนะคะ แต่ยังเห็นนะว่าเป็นพระอะไรนะพี่นะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีองค์เล็กนะคะ สวยๆเหมือนกันนะคะ นี่รอยเส้นนิ้วมือนะคะ สวยเลย เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังมีตัวยันนะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตัวยันแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปี 2532 ด้านหลังเป็นรูปหนูนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ ได้มา2เนื้อนะคะ องค์นี้เนื้อเป็นเหมือนคราบไข่ๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกที่ระลึกครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่ทวด ใต้ร่มเย็นนะคะ เสา 5 ปี 2526 ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะพ.ศ. 2519 นะคะ เหรียญพระอาจารย์นำเนื้อกระไหลนะคะ องค์นี้ รายการที่ 31 ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี 69 นะคะ ด้านหลังก็จะมีหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 เป็นพระปิดตานะคะ มีฝังตะกรุด2ดอก ด้านหลังเขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ เป็นรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะรศ218นะคะ เขียนไว้ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหนาๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เปิดโชว์ผิวนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองปี 2518 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระ นี่พระนางแบบนี้นะคะ จังหวัดสกลนะคะ ปี 2492 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมปี 18 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี 18 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปี 2517 อายุ 95 ปีนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 นะคะ ใส่กรอบสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่หลวงพ่อเดิมรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นพิเศษปี 2517 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ นี่เป็นพระ ออกเนื้อผิวขาวๆแบบนี้นะคะ ชื่ออะไรวัดอะไรสักอย่างนะเนี่ยเป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ ใส่กรอบสีทองสวยๆเลยนะคะ วันนี้หน้าพระแบบว่าหน้าพระไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่กรอบนี่ ราคาค่อนข้าง สวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ หลวงพ่อกันที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ วันนี้กรอบทองฉ่ำๆเลยนะพี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นรายการนี่ที่ 44 นะคะ เหรียญเสมานะคะ มีเนื้อทองแดงก็มีนะพี่นะนี่รายการที่ 45 นะคะ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนี่หน้าคมๆจมูกโด่งๆเลยนะคะ ที่ระลึกปี 2511 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์มั่นปี 2514 นะคะ เนื่องในวาระโอกาสชนมายุครบ 100 ปีเลยนะคะ นี่เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ มีทาทองที่ผ้าจีวรนะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นสถูปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญพระ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญพระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี 2543 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี 2543 องค์นี้เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะมีรายการพิเศษมาแบ่งปันอีก 10 รายการนะคะ เปิดราคาเบาๆนะคะ ขอที่องค์ละ 300 บาทนะคะ มีแค่ 10 รายการเท่านั้นนะคะ พี่ๆดูแล้วถ้าชอบยังไงก็ ปิดได้นะคะ บอกเป็นรายการพิเศษนะคะ แจ้งให้น้องฟังด้วยนะ หนูจะได้จัดพระให้ถูกนะคะ เริ่มกันที่รายการแรกเป็นพระพุทธชินราชเรียมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะคะ องค์นี้เป็นรายการแรกนะคะ ราคา 300 บาท รายการพิเศษที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการพิเศษที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ด้านหลังนะคะ นี่จะเป็นแบบว่าหลังเรียบนะคะ องค์นี้ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะคะ หลวงปู่ไข่รายการที่2นะคะ ราคา300บาทนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระกิ่งปาวเรศนะคะ พระกิ่งปาวเรศร5นะคะ เหรียญนี้เนื้อกระไหลสวยๆนะคะ นี่ชุบแบบว่ากระไหลมาเนียนกริบเลยนะคะ องค์นี้รายการที่3ราคา300บาทนะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมใต้ร่มเย็นนะคะ ปี 2526นะคะ องค์นี้เป็นรายการพิเศษที่4นะคะ ราคา300บาทนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ หลวงปู่ทวดทรงเตารีดด้านหลังตอกคดรูปหมู1ตัวนะคะ นี่มีหมูน้อยๆ1ตัวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ราคา300บาทเป็นรายการพิเศษที่5นะคะ ต่อไปรายการพิเศษที่6นะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมนะคะ รูปทรงเป็นรูปหัวใจนะคะ ด้านหลังนี่เป็น ไม่รู้เขาเรียกว่าส้มหรือแตงโมนะคะ นี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ปี 2517นะคะ เป็นรายการที่6นะคะ รายการพิเศษราคา300บาทนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้จะเป็นเหมือนเนื้อกะไหลนะคะ นี่จะเป็นเหมือนเนื้อกะไหลแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ พระสังฆจายเนื้อกะไหลนะคะ พระสังฆจายเนื้อกระไหลสวยๆแบบนี้เลยหุยด้านใต้ฐานมีตอกเป็นรูป พญาครุฑนะคะ ใช่ไหม เนี่ยด้านใต้ฐานมีตอกแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้3ห่วงมีรอยจานนะคะ เป็นเหรียญที่มีรอยจานนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ เป็นใส่กรอบ3ห่วงนะคะ องค์นี้เป็นรายการพิเศษที่9นะคะ ราคา300บาทนะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการสุดท้ายรายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ปี 2460นะคะ ปี 2460นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ราคา300บาทนะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดบอกรายการพิเศษธรรมดาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ